หลายๆคนนะครับเฝ้าตามหานะครับและหลายๆคนเฝ้ารอคอยนะครับวันนี้นะครับสิ้นสุดของการรอคอยครับร้าน SaleBike Rama สองของเราขออนุญาตจัดให้กับรถสาย naked bike ยอดฮิตที่มาพร้อมกับคำว่า limited โครงแดงท่อรั่นสภาพสวยและที่สำคัญนะครับเจ้าคันนี้เราจัดให้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ใช้เงินในการออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาท
ร้าน SaleBike Rama สองนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับมีบริการนะครับผมรับซื้อรับส่งรับปิดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับร้านเรามีบริการนะครับวิ่งรับซื้อรถถึงที่นะครับและรับส่งรถถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศนะครับและที่สำคัญนะครับร้านเรานะครับมีบริการหลังการขายนะครับดูแลลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับผมยังอยู่กับผมกันเหมือนเดิมนะครับกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับคลิปนี้นะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับมาชมกับรถสาย naked bike ยอดฮิตนะครับที่บอกเลยว่าตัวนี้พี่ๆหลายคนถามหากันเข้ามาเยอะมากๆวันนี้ตัวรถเข้าประจำการเรียบร้อยแล้วกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ โครงแดง
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับตัวรถนะครับจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ายอดจัดไฟแนนซ์ล้นๆกันแน่นอนและที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับว่าตัวรถมาพร้อมกับของแต่งและโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงชุดของแต่งต่างๆของตัวรถจัดหนักจัดเต็มให้ขนาดไหน และที่สำคัญนะครับผมในส่วนของราคาจัดจำหน่าย และตารางการดาวน์ผ่อนต่อเดือนเจ้าคันนี้เราเปิดเท่าไหร่ ดาวน์เท่าไหร่ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมไปชมกับรีวิวตัวรถเจ้าคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับรถทุกคันครับผมที่มารีวิวให้ชมต้องขออนุญาตนะครับ เรียนแจ้งนะครับในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนต่อเดือนกันก่อนเลยครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด โครงแดงของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของตารางการผ่อนครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สี่พัน กับอีก หกสิบหก บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษให้นะครับฟรีค่าดำเนินการครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ เก้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้ทราบนะครับในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจถูกใจนะครับอยากได้เจ้าตัว Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ โครงแดงของเราคันนี้ไว้ครอบครองไว้ขี่ใช้งานนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายนะครับและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับมาไล่ชมรายละเอียดตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มกันเลยดีกว่าครับผมในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมที่เลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับการันตีให้เลยเครื่องยนต์สดมากๆระบบไฟตัวรถติดครบสมบูรณ์รอบคันนอกจากนี้นะครับในส่วนของเอกสารตัวรถคันนี้นะครับครบครบเล่มพร้อมโอนกุญแจมีมาให้ถึงสองดอกและที่สำคัญนะครับคู่มือการใช้งานและ book service เจ้าคันนี้มีมาให้ครบๆพร้อมใช้อีกเช่นกันครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดเลขไมล์นะครับผมเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของสภาพตัวรถและสีสันของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับตัวรถนะครับเป็น limited โครงแดงเพราะฉะนั้นนะครับสีสันของตัวรถตัวโครงต้องเป็นสีเดิมโรงงานตัวนี้รับประกันให้เลยว่าสวยใสมากๆนะครับนอกจากสีโครงรถแล้วสีตัวรถคันนี้นะครับตำหนิของตัวรถแทบไม่มีให้เห็นเรื่องล้มชนและอุบัติเหตุหนักเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าสบายใจไม่มีมาแน่นอนนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับนอกจากสภาพตัวรถที่สวยใสแล้วนะครับเจ้าคันนี้นะครับผมในส่วนของตัวชุดยางหน้าและยางหลังของตัวรถคันนี้นะครับให้มาเป็นยางใหม่ๆนะครับของ Pirelli Rosso ทู บอกเลยว่าดอกยางเต็มหน้ายางไม่แข็งเอาไปคันนี้ขี่ออกทริปขี่ท่องเที่ยวและขี่ใช้งานกันได้เลยนะครับ ถ้าจากในส่วนของชุดสีสันของตัวรถและเอกสารตัวรถกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับมาไล่ชมในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้นะครับให้มาพร้อมกับชุดชิวหน้าแต่งทรงหัวใจสี smoke พร้อมกับขายึดชิวตรงรุ่นนะครับตัวชิวนะครับเสริมให้ตัวรถดุดันและที่สำคัญตัดลมปะทะตัวรถได้ค่อนข้างดีไล่มานิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวเจ้าคันนี้ให้มาเป็นไฟเลี้ยวแต่ง แอล อี ดี หน้าหลังถึงสี่ดวงและที่สำคัญนะครับตัวนี้ระบบไฟติดครบทุกจุดอย่างที่บอกว่าเรา service ให้เรียบร้อยครบหมดแล้วนะครับนอกจากนี้ครับผมไล่มานิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดกระจกปลายแฮนด์นะครับเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดกระจกปลายแฮนด์แต่งครับผมของ Racing Power ยึดแน่นแข็งแรงนะครับตัวเรนกระจกมองเห็นชัดเจนเวลาขี่ความเร็วสูงๆตัวนี้ไม่สั่นและไม่หลอกตาครับผมไล่ลงมาดูในส่วนของตัวด้านล่างนิดหนึ่งดีกว่าครับด้านล่างนะครับมาเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลยครับผมอันดับแรกในส่วนของตัวชุด balance โช้คก่อนเลยตัวนี้นะครับผมให้มาเป็น balance โช้คแต่งนะครับผมงาน ซี เอ็น ซี ของ เอช ทู ซี ตรงรุ่นสำหรับ ซี บี โดยเฉพาะสีดำตัดแดงให้เข้ากับตัวรถเสริมให้ตัวรถดูหล่อดูเต็มมากขึ้นไล่ลงมาใกล้ๆกันนะครับในส่วนของตัวชุดกันล้มล้อด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับผมเรียกว่าให้มาเต็มๆขนาดใหญ่ครับกันรอยหัวโช้คได้ค่อนข้างดีนะครับผมและที่สำคัญครับเหมือนเดิมเลยเสริมให้ตัวรถดูเต็มและดูดุดันมากขึ้นนะครับ ครับไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดการ์ดหม้อน้ำด้านหน้าของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวการ์ดหม้อน้ำให้มาเป็นของแต่งงานมีเนียมนะครับสีดำดุๆของโมโตรันนะครับตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ โดยเฉพาะการ์ดหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับแข็งแรง save หม้อน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไล่มาดูในส่วนของตัวชุดเบาะกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวเบาะให้มาเป็นเบาะแต่งนะครับทรงสปอร์ตนะครับทำด้านนอกให้เหมือนสองตอนแต่ตัวนี้นะครับด้านในเป็นเบาะโครงเดิมตอนเดียวนะครับเพื่อให้ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายและสบายมากขึ้นตัวเบาะคันนี้นะครับเสริมฟองน้ำนะครับให้นั่งสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนขับและคนซ้อนบอกเลยว่านั่งนุ่มนิ่มเดินทางไกลสบายเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับผมไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดท้ายสั้นด้านหลังนิดนึงครับตัวนี้นะครับผมให้มาเป็นชุดท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นยึดแข็งแรงของโมโตรันนะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนที่ติดครบๆนะครับมองเห็นสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับ ไล่มาดูนะครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถที่เรียกว่าขาดกันไปไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนะครับซึ่งเจ้าตัว Honda ซี บี โครงแดงของเราคันนี้ตัวรถนะครับมาพร้อมกับท่อแต่งทรง burnout ขนาดใหญ่แบบ Full Slip On ซึ่งการันตีได้เลยนะครับว่าตัวนี้ รั่นสนุกมันเร้าใจขี่ขับขี่เพลินๆกันแน่นอนนะครับ ก็ได้ดูรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟนะครับ พร้อมกับฟังเสียงเครื่องยนต์และเสียงท่อ burnout คันนี้กันว่ามันจะเพราะรั่นมันเร้าใจขนาดไหนนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับกับคลิปการสตาร์ทรถนะครับรวมถึงการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับมาฟังในส่วนของตัวเสียงท่อว่ามันจะรั่นเร้าใจขนาดไหนนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวมาเปิดกุญแจ test ในส่วนของระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับตัวนี้นะครับไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์นะครับผมในส่วนของตัวระบบไฟไฟผ่าหมากนะครับผมขึ้นโชว์ที่หน้าปัดครบซ้ายขวาแล้วก็แตรนะครับดังตามปกติครับในส่วนของการสตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดสตาร์ทนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับกดสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ส่วนของไฟ เอ บี เอส นะครับตัวนี้นะครับไหลออกตัวดับและทำงานสมบูรณ์นะครับครบถ้วนเลยไฟสูงขึ้นโชว์ครบครับแล้วก็ในส่วนของรอบหน้าปัดเรือนไมล์ครับ หน้าปัดนะครับบอกรอบตามปกติครับผมไปวนดูรอบคันกันบ้างครับ ด้านหน้านะครับระบบไฟนะครับติดครบนะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟสูงไฟต่ำและไฟหรี่ครบๆเลย เครื่องสดครับรอบเดินเบานิ่งนะครับคันนี้ไม่ดังไม่หอน โซ่วาล์วไม่มีดังนะครับตัวนี้ service ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวท่อนะครับผมรั่นๆครับ แค่เดินเบาก็เร้าใจแล้วมาฟังเสียงตอนเบิ้ลเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ รันๆนะครับมันมันเร้าใจกันแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านล่างนะครับติดครบ ไฟท้ายนะครับติดครบไฟสองปลายครบครับคันนี้ จบๆเลย โซ่เหลือยางเหลือใช้ยาวครับตัวโช้คนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับกำลังหารุ่นนี้อยู่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้นะครับรับประกันไม่มีผิดหวัง โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับมาดู off run นิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ off run ทำงานได้ปกติครับ
จบลงไปนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ โครงแดงของเราคันนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับชุดของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมครับผมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านช่วยกันติดตามมาด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรและยังมีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ